สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับวีอีกแล้วนะคะใน B'fly lifestyle willvy เรากลับมาพบกันอย่างนี้เช่นเคยนะคะอยู่กันสองคนแบบนี้นะคะก็อยู่ในกันในช่วง willvyywhy Reaction นั่นเองค่ะเดี๋ยวที่วันนี้นะคะก็มา Reaction ภาคต่อนะคะของ Ydestiny สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะกับครูพี่ซันกับน้องเหนือนั่นเองนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สี่แล้วนะคะก็ฝากติดตามด้วยใครยังไม่ดู อี พี สาม สามารถก็ไปย้อนดูได้นะคะคลิปลงไปเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยววิจะขึ้นตัว i ไว้ให้นะคะหรือว่าจะทิ้งไว้ให้ที่ playlist ทางด้านท้ายคลิปนะคะก่อนที่จะเข้าไปดูกันนะคะก็อย่าลืมนะคะกับผลิตภัณฑ์ดีๆเช่นเคยนะคะกับยาสีฟันแฮวอนนะคะเป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเนาะราคา แปดสิบ กรัม สามร้อยยี่สิบเก้า บาทนะคะโอเคค่ะสำหรับเพื่อนคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะช่อง B'fly lifestyle willvy เลยค่ะแล้วก็ขอบคุณเพื่อนทุกคนนะคะที่ดูคลิปนะคะแล้วก็มาอุดหนุนยาสีฟันกันด้วยเนาะโอเคค่ะไปดู Reaction นะคะ Ydestiny สำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ อี พี สี่ได้เลยค่ะ
โอ้โหฟ้าร้องได้ตรงเวลาอ่ะ เมื่อ part ที่แล้วจบมันที่ติวหนังสือ
อืม
แบบว่าตอนเรียน
อุ้ยแล้วขับหลับคาวิดีโอคอลกันเลยเหรอ
เออ นี่ใช่ด้วย
อุ้ย
เอาไม่ได้เซิร์ฟเดี๋ยวก็เห็นอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวไม่หล่อไง แกเอ้ยหลับแล้วยังแบบตื่นมายังดูดีปากยังฉ่ำอะไรอย่างเงี้ย อุ้ยมือไปจับเลย ไปจับปากเขา
อุ้ยยิ้ม อ๋อ
อุ้ยแอบถ่ายเขาอีก
ให้รูปหนึ่ง
ให้รูปหนึ่งด้วย
ที่สุดในโลกละครับ
มันเศร้าเลยค่ะ
อืมเจ้าบรรดาบ้านเรา น้องแบตจะหมดอีกแล้วอ่ะน้องให้ของมายืมตังค์อ่ะ
อ่า
คนบ้าอะไรพกบะหมี่ติดตัวด้วย
คนจนไง
เอางี้แล้วกัน น้องจ้างครูพี่ซันให้ต้มให้หน่อยได้ไหม
เนี่ยให้ทำงานแลกเงินอยากให้เงินเขาแหละ
เออ
พันหนึ่งเลย
เออแต่ไม่กล้าให้ตรงๆนะเขาไม่เอาอยู่แล้ว
มันได้กำไรเยอะมากเลยนะซื้อมาหกบาทอ่ะ
เออได้พันหนึ่งอ่ะ
มามาติด
ไหนดูว่าตอน
นิดนึงนิดนึงเออมันมันติดอยู่นิดนึงก็เลยเห็นนะตรงริมปากอ่ะน้องมันอ่อยเก่งเนาะมันอ่อยเก่งอ่ะ
อ๋อ อีไง
อยากอยู่กับเขาอ่ะ
เดี๋ยวหนูซ้ำหน่อยเนื้อเล็กๆนี่
น้องมือเล็กอ่ะตัวก็เล็กเล็ก
เมาแล้วอ่ะเมา
แอบแอบ
เฮ้ย ใครวะ เดี๋ยวกูนั่งตรงนี้เอง คนแปลกหน้ามึงจะไปนั่งกับคนแปลกหน้าได้ไงอันตรายนะเว้ย
เพื่อนไม่รู้เหรอจริง
คนแปลกหน้าน่ากลัว
ทิวเวอร์ละทิว
กูจัดการเอง
อืม
เอ้ยอ่อน
เนี่ย
น่ารักอ่ะ
น้องขอคีคอหน่อยนะ
อยากขี่คอเขา
ขี่คอข้างหน้าข้างหลังเลย
อืมขอคีคอหน่อยนะ อืม นะครูพี่ซัน
อุ้ยลงต่ำเหลือเกินนะนะ
นะ
อุ้ยหลายอ่ะ
จับไม่ดีหล่นท่อ
เอออยากอุ้มข้างหน้า
ขี่หลังไม่ยอม
ลูกสาวเรามันลายไอ้น้องเหนือเนี่ย
แหมพอทีจะอุ้มนิดนึงเกาะใหญ่เลย
มันอุ้มเด็กเลยอ่ะอุ้ยท่าเดียวไม่ดีเลยอ่ะ อ้าว
เหมือนน้องมันกับพี่ทีมเลย
น่ารักอ่ะ
เด็กดื้อ
ต้องโดนอะไรนะ
ต้องโดนอะไร
กูเกลียดเขาดีเด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ โดนกูตี
แกล้งทำเป็นเมาเพื่อชมเขาทำทำทุกอย่าง แบบเหมือนพูดความในใจตัวเองออกมา
อืมแอบแกแอบ
เออแต่แต่แต่แค่ แอบเมาเพื่อเขาได้คิดว่าแบบ
มันเป็นเพลงนี้ขึ้นบ่อยมากอะใช่ไหม
เขาเป็น
ยิ้มไม่บ่อย
เฮ้ยเฮ้ยแปลกๆไม่
คนนี้
ยิ้มเก่ง วิสันยิ้มเก่ง
รักครูพี่ซันนะครับ
อุ้ย บอกรักเขาไปเลยหนึ่ง
แอบเมา
เขายังบริสุทธิ์อยู่ไหมเหรอ อีน้องเหนือมันร้ายอุ้ยเมาเออแอปหลับดูดีว่าแบบจะทำอะไรไหม ไม่ทำหรอกเขาเป็นสุภาพบุรุษโอ้โห
มันเขาไปเจอที่บ้านนะ
แล้วเสื้อคืออะไรอ่ะคอปเหรอเสื้อคอปเหรอ
ใช่
เล็กไงหนีไม่ถึง
แล้วไปอยู่ในรถสูงเลย
เอาแอป รู้ไงว่าเขาต้องเดินตามมา อยากอยู่ใกล้เขาแหละดูจากทรงอ่ะอันนี้ก็อยากอยู่ใกล้เขาแล้วตอนเนี้ย
เลิกลากกันตอนเห็นหน้าเขาไอ้คนจำได้ป่าวะใช่เด็กน้องเหนือ
แอบแอบแอบจริงๆกันรู้หมดอ่ะมันคือแผนนาง
เขาเป็นแบบ
จำไม่ได้หรอกครับ
เห็นไหม
อ๋อ อ๋อ
อ๋อ
น้องต้องไปถามพี่รปภอ่ะถึงน้อง
อีน้องอีน้องเหนือเนี่ย มันมันก็คือน้องนาจริงๆอ่ะ
ชอบอ้อนชอบอ้อนแม็กจริงๆอ่ะใน
อื ม
ป้อนให้นะ
ชีวิตจริง น้ำมือเจ็บอยู่แล้วเดี๋ยวนะมือเจ็บไม่ใช่เหรอ
นิ้ว
กิน
นิ้วหนึ่งเจ็บนิ้วชี้
นิ้วเจ็บไม่ใช่เหรอแล้วแล้วเมื่อกี้แบบกินเองไม่ได้แล้วเขาดิป้อนเขาได้ฮัลโหล
อืม
เอ๊ะ
อ๋ออีกข้าง
เออ
เส้นเดียวยังไงนะไม่
นั่นไงนั่นไงแล้วเขาก็ดูดตามสไตล์อ่ะเออเขาดูดต่อ
ซาวคืออลังการ
นี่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 อ้าวดูไปดูดเส้นมาม่าแล้วหนึ่ง นั่นโอ้โห แล้วก็ดูดวุ๊บก็ไปเจอกัน
ไอ้อาจจะช้า
ทำไมกันน่ะก็สนิทกันอยู่แล้วอ่ะ
ดีกันมาก
หูจมูกแทบจะชนกันอยู่แล้วลูก
ใครจะเป็นคนทำขาดแล้วแหละ
เจอเราก็นึกว่าไอ้เส้นเนี่ยเป็นกระเป๋าไม่ใช่เป็นชุดเขานี่ไงแล้วก็ไปเจอ
เออเออ ไม่ไง
อย่างนั้นไม่ได้ครับ
ก็พูดอย่างเงี้ยถ้าเราไม่รู้เราก็คิดไปไกลอ่ะแล้วเราไม่รู้ด้วยว่าเขาคุยเรื่องอะไรกันอ่ะ
อืมอืม เหมือนทีมคือแบบมันดูมันดูลูกโซ่เหมือนกันแก
ใช่เดี๋ยวมันไม่ใหญ่แล้วแล้วดูน้องตักแล้วดูน้องเหนือมันแบบว่า
อ่ะไอ้ซันค่าสอนงวดสุดท้ายของมึงอ่ะ ขอบใจว่ะ
งอน
อืมไม่บอกเขายังไม่รู้เลยว่ามึงโกรธอะไร อยู่คุณพี่จัน
<laughs> อยู่ดีเปลี่ยนไป
ไหนบอกว่าจะไม่มาไงครับ
ผ่านมาแถวนี้เฉยๆอ่ะ
มาตัง
มาหาน้องก็บอกมาเถอะ
มาตังให้เฉยคุยกัน
ไลฟ์สด ไลฟ์สดเหรอ
ทุกคนครับ
เออเออใช่
มีหลายคนส่งข้อความเข้ามาว่าทำไมผมถึงผ่านการสอบสัมภาษณ์ครั้งนี้
เอาผ่าน
อืม
ผมอยากจะบอกทุกคนว่าเบื้องหลังความสำเร็จครั้งนี้ของผม
เฮ้ยแผนกล้อง
มีแค่คนเดียวครับ คนคนนั้นก็คือ ครูพิชานเองครับ
เฮ้ย
สอนเก่งและน่ารักขนาดนี้
ขายคอนเลียนเหรอคะ กูชอบคอมเมนต์น่ะ
แต่ถ้าใครอยากจะมาเรียนกับครูพิซัน คนที่จะอนุญาตได้
อืม
คือผม
มีแค่ผมน้องชอบพี่นะ
ว้าย
ชอบได้ไงอ่ะ มีแฟนอยู่แล้วไม่ใช่หรอ
พูดแล้ว
น้องจะมีแฟนได้ยังไง ก็น้องรอครูพิชันอยู่ไงครับ
มันเริ่มตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะ
มันเริ่มตั้งแต่ตอนเทอมหนึ่ง
เฮ้ย
ตอนนั้นเรารับน้องรวมกัน
ไม่เอา
แล้วเราก็เล่นเกมปิดตาคาบกระดาษ
เนี่ยเขาเรียกครูสีแดงอะ
น้องเป็นคนที่ปิดตาต่อจากพี่พลาดมาจูบน้อง จูบนั้นเป็นจูบแรก ที่พี่ขโมยมา วันนี้ก็ พอหอมปากหอม
เข้าไปปามัน
ไว้เดี๋ยวมาคุยกันใหม่นะครับทุกคน
ที่ไม่ติดตาและเธอ
เฮ้ย จะรู้
คือไม่นาน
นี่มันกลางอะไรกันเนี่ยนี่อยู่กลางมาเรียนแล้ว
คือ โรงเรียน ห้องสัมภาษณ์เลยกับคุณผู้ชม อุ้ย
คิดว่าคู่นี้จะมีอะเนี่ย
จบแล้วเหรอ
ยังมั้งสิบเจ็ดเองนะสิบแปด
เออ
ไหน
หลายที่ต่อมาไม่แฟนกันแล้ว อุ้ยดูดีด้วย อยู่ในว่าอีดาลอน พี่สีก็เล่น
มันมันซีได้กับพีกันค่ะทุกคน
อืม
บอย มาแล้ว
อืม
รีบอธิษฐานเร็วเขาบอกว่าถ้าอธิษฐานตอนดาวตกอ่ะจะเป็นความจริง
อืมครูพิซันอธิษฐานแล้วเหรอ อธิษฐานว่าอะไรอะครับ
อธิษฐานว่า คืนนี้ อยากนอนกอดดาวเหนือทั้งคืนเลย
อืม
น้องคิดว่า จะเป็นความจริงไหมมาทำคำอธิษฐานให้เป็นความจริงกันไหม
ก็นอนก่อนกันเฉยๆเหรอ
บ้าเด้อ
แล้วเขาตัวเล็กอะเขาต้องเขาต้องเขาต้องแบบยืดตัว ยังไม่ได้ recap เลยแล้วก็เบนซีนแล้วก็จบ
เป็นไงตอนต่อไป
โอเคค่ะ ตอนนี้เราก็ดูครูพี่ซันกับน้องเหนือจบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะกับ อี พี สี่ นะคะ เรามา recap อี พี นี้กัน ก็คือมันต่อจาก อี พี ที่แล้วคือหลังจากที่อะไรนะ ติวกันติวกันเสร็จปะก็ติวอยู่อะ
อ่าใช่ เมื่อ อี พี ที่แล้วติวติวผ่านวิดีโอคอล
อ่าวิดีโอคอลแล้วว่าตัดฉากมามันก็แบบว่าอะไรนะ
น้องเหนือตื่นก่อน
เอ อก็คือเหมือนว่ามึงยังวิดีโอคอลค้างกันอยู่อะไรอย่างเงี้ยแล้วน้องเหนือก็รีบแบบทาลิปทำให้ตัวเองแบบดูดีอะไรอย่างเงี้ยเป็น
ดูดี
first impression แล้วแบบพอครูพี่เหนือตื่นมาก็เห็นว่าอุ้ยน้องน่ารักนู่นนั่นนี่อะไรเอ้ยครูพี่ชายครูพี่เหนือครูพี่ชายก็เห็นแล้วน้องยังน่ารักก็คือรักเขาไปแล้วแหละ
ครูพี่สัน เออ
แล้วก็เหมือนแบบก็ตีกันไปกันมาก็แบบมี moment ตลอดเวลาเริ่มมี moment กินมามุงมาม่าเห็นเขาแบบไอ้นั่นนู่นนี่ก็แบบจะช่วยเหลือเขาแบบน้องชายโทรมายืมยืมเงินอะไรเงี้ย
ยืมเงิน
น้องก็อยากช่วยเหลือน้องก็แบบเอ้ยต้องมาให้หน่อยสิให้พันหนึ่งอะไรเงี้ยก็มีฉาก moment กินมามุงมาม่าแล้วก็เล่าข้ามเลยนะคะแล้วข้ามก็คือเหมือนไปดูเต็มๆเอากันได้เอาได้ที่ที่คลิป reaction เนาะก็คือถ้าลงไม่คือมันลงไม่ได้หมดอยู่แล้วค่ะก็คือลงได้แค่ไหนแค่นั้นเนาะก็ไปดูเต็มๆเอาใน เอ เอส พี นะคะเขาขอไล่ไล่มาฉากที่แบบมาเจอเลยแล้วกันมาเจอแบบว่าเขาต่อบทกับพี่ทีมแล้วแบบก็มีปัญหา
นะ
มันก็เขาก็เปลี่ยนไปพี่คุณผู้ชายก็เปลี่ยนไปแบบแบบว่า แบบทำตัวเหินห่างทำตัวนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยน้องก็ไม่รู้ว่าเป็นอะไรอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายก็แบบน้องมันแสบมันก็แบบไลฟ์สด
เออ
ขอเป็นแฟนนู่นนั่นนี่เลยแล้วก็สรุปก็ว่าเป็นแฟนกันอันนี้เราแบบ
เป็นแฟน
scope แบบคร่าวมากนะคะทุกคนก็ไปดูเอากันได้นะคะใน reaction หรือดูเต็มได้ใน เอ เอส Play นะคะอ่ะเลือกเป็นซีนเลยว่าน
อ่ะ <laughs> อีชอบเอ่มฉากที่อยู่ในห้องสมุดที่ครูพี่ซันไปหยิบหนังสือใช่ไหมแล้วก็ถามน้องเหนือว่าแบบเมื่อคืนจำเรื่องได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยแล้วแบบว่าเหมือนน้องเหนือมันร้ายมันก็แบบว่าเออจำแบบจำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยแล้วครูพี่ซันก็แบบเออถ้าสมมติว่าจำไม่ได้กูก็ไม่บอกดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะมันก็ดูแบบเอ้ยไม่บอกอะไรอย่างเงี้ยก็เออเออ
อืม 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 วางแผน อืม ก็น่ารักดี
น่ารักดี
ของฉันชอบฉากที่น้องเหนือไลฟ์สดมันแซ่บ แบบเหมือนเป็นการบอกประกาศแบบ ทั่วแบบทุกคนอ่ะแบบบอกเป็นชัดเจนเลยว่าในกำลังแบบจะขอพี่คนนี้เป็นแฟนคือน้องแบบกล้ามากแล้วน้องรู้ตัวเองเหมือนน้องแบบพูดเปิดเผยต่อสาธารณชนแล้วแบบว่าถ้าครูพี่ซันไม่ได้ชอบแบบนี้คือหน้าแตกแต่เนี่ยคือครูพี่ซันเขาก็ชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วน้องชอบคำพูดของน้องว่าเหมือนพรหมลิขิตอ่ะมันเราสามารถกำหนดเองได้ถ้าเราเอาตัวเราเข้าไปอยู่กับคนคนนั้นอะถ้าสมมติเขาไม่ชอบก็คือไม่ชอบแต่ถ้าเขาชอบก็คือเราสามารถลิขิต destiny ของตัวเองได้เออชอบอันเนี้ยที่น้องเหนือพูดอะไรเงี้ยชอบมากโอเคค่ะก็ จบไปแล้วนะคะกับ episode นี้นะกับครูพี่ซันกับน้องเหนือก็คือแบบเร็วมากแป๊บเดียวสอง อี พี ก็คือจบอย่างรวดเร็วนะคะ ใครยังไม่ดู อี พี แรกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะคะ ก่อนจากไปค่ะ ขออนุญาตฝากผลิตภัณฑ์ดีอย่างยาสีฟันแฮวอนนะคะ เป็นยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เป็นยาสีฟันแบบ two in one ด้วยนะคะ ก็คือวิพูดมาเยอะแล้วพูดทุกคลิปเป็นสปอนเซอร์หลักของช่องของเราไปเรียบร้อยนะคะ ก็สามารถอุดหนุนกับตัวแทนจำหน่ายได้ทั่วประเทศ อุดหนุนกับวีก็ได้นะคะ ถ้าเอ็นดูกันเนาะราคา สามร้อยยี่สิบเก้า บาท แปดสิบ กรัมค่ะ ใช้ได้ สามถึงสี่ เดือนเลยคุ้มมากๆนะคะสำหรับคนไหนนะคะที่เข้ามาดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกและยังไม่รู้จักวีสามารถกด subscribe ให้วีได้นะคะ ช่อง B'fly lifestyle willvy ตรงนี้ได้เลยค่ะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ กับการ reaction นะคะอ่า อี พี หน้ามันเป็นของน้องมัน แต่ว่าเราทำการ reaction ไปแล้ว แล้วก็จะไป reaction
ของเต๋าวันพฤหัส
ของอ่าวันพฤหัสเลยนะคะ ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้ดูคลิปน้องมันก็สามารถย้อนกลับไปดูได้เช่นเดียวกันนะคะและทิ้งไว้ที่เพจหรือทางด้านท้ายคลิปนะคะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันในคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย แข่งกับเวลา